สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ก็ พามานะครับ เที่ยวที่ เดอะรีสอร์ท สวนผึ้ง ราชบุรีนะครับ อันนี้เราเคยเห็น น้องบีม รีวิวนะครับ น้ำที่มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนน้ำพุ เล็กๆพุ่งขึ้นมานะครับนี่ เราก็เลยตามมาดูครับ ตอนนี้ก็ยังมีพุ่งขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเล่นก็คือแนะนำเพื่อนๆว่าตอนเย็นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ช่วงบ่ายๆน้ำมันจะอุ่นๆครับ ก็จะไม่ค่อยสดชื่นนะครับ อันนี้ก็มีเรือนะครับ โจรสลัดจำลองครับ นี่ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจกันนะครับ ยังไม่ได้เล่นนะครับ เดินสำรวจกันก่อน อันนี้เราไปที่ จุดที่เขาเรียกว่า โซนของ ทะเลเดือดครับ นะครับ มันจะมีทะเลเทียมนะฮะ คลื่นจะน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทะเลเดือดเนี่ยคลื่นจะแรงหน่อยนะฮะ ตรงคลื่นทะเลเดือดนี่ก็จะมี อุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่ ก็พอได้คลายร้อนนะครับ นี่ครับเป็นกา ยักษ์นี่ ก็สามารถไปนั่งเล่นได้นี่ครับทะเลเดือดนะครับ อันนี้ แนะนำนะครับสำหรับเด็กๆที่ลงไปเล่นเนี่ยต้องมีผู้ปกครอง คอยดูแลนะครับ เพราะว่า บางช่วงเขาจะเปิด คลื่นออกมาที่แบบว่าแรงมากๆนะครับ นี่แหละทะเลเดือดก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่า อ่าก็รองรับคนได้เยอะเหมือนกันนะครับ น้ำใสดีครับ ตรงข้างๆก็อย่างที่บอกก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ อื่นๆที่ให้ความเย็นนะครับ จะเลือกเล่นเราได้เลยนะครับ มีอ่าเป็นเหมือนสวนสวนสนุกนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ เด็กๆก็สามารถ ไปเล่นได้นะครับ เขาจะมีจำกัดนะครับ อายุแล้วก็น้ำหนักก็ดูตรงเครื่องเล่นให้ดีนะครับ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศ พูดถึงว่าตอนเย็นๆบรรยากาศดีนะครับ นี่เรามาถ่ายรูปคู่กับเรือก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป ครับในโซนอื่นๆบ้างนะครับ อันนี้เป็นสะพานนะฮะ ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับ เพราะว่าด้วยลวดลายที่สวยงามนะครับ เขาจะแต่งตกแต่งในลักษณะของโรมันมั้งครับ นะครับ เคยนะเอ่อเดินคุยกันเล่นๆว่าทั้งหมดนี้น่ากลัวจะเป็นร้อยล้านนะครับ เพราะว่าโอ้โหเนรมิตขึ้นมาจากกลางป่าเขาเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆเยอะมากนะครับ ต้องลงทุนสูงมากอันนี้เราก็ย้อนกลับมาที่ทะเล นะครับ ทะเลเทียมนะ อันนี้ก็ถ้าใครไม่อยากลงไปโต้คลื่นก็นั่งตรง ชายหาดได้นะครับ ตอนนี้ เราลองมา สำรวจกันที่ นี่ครับ อันนี้คือ ที่ทะ อันนี้ไม่ใช่ทะเลครับ อันนี้เป็นสวนนะครับสวนน้ำนะสวนน้ำ ที่เราจะมาลงเล่นกันนะครับ เนื่องจากเรา ไม่มีนะครับโกโปรนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศไม่ได้ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ สดชื่นมากๆนะครับ น้ำเย็นนะฮะน้ำพุที่มันผุดขึ้นมาครับ มันค่อนข้างที่จะเย็นเหมือนผ่าน ช่องทำน้ำแข็งเลยครับ ตอนนี้เราก็ เดินสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ อันนี้มีศูนย์อาหารฟาร์มม้าแคะนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่เราจะไปชมฟาร์มม้าแคะ อันนี้ก็เป็นนะฮะบริเวณด้านหน้าศูนย์อาหารนะครับ เป็นสนามหญ้าเย็นๆ หรือตอนเช้าก็สามารถมาเก็บภาพได้ นะครับ นี่สำหรับเด็กๆที่อยากจะถ่ายรูปคู่กับ ซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ หรือ มนุษย์ต่างดาว <laughs> นี่ครับ ห้องสำหรับ นะฮะ รับประทานอาหาร ก็จะมีสะพานครับให้เดินนะครับ ออกไป ถ่ายภาพอีกฝั่งหนึ่งได้นี่ครับ มาเจอห่านครับ เขาก็เลี้ยงห่าน นะครับ แล้วก็เลี้ยงเป็ดนะครับ กากี นะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ ใกล้จะมืดแล้วฮะยามเย็น แสงเริ่มน้อยลงนะครับ แต่บรรยากาศก็ สดชื่นนะครับ ตรงโซนนู้นเหมือนเขากำลังจะทำใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาทำเมืองหิมะหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าไม่ทำก็น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าทำให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เหมือนเขากำลังจะก่อสร้างนะครับ เพิ่มเข้ามา ก็ใครที่ สนใจนะครับ ลูกหลาน อยากจะมาเที่ยวมาเล่นน้ำมาชมบรรยากาศ นะครับ ที่เดอะรีสอร์ทสวนผึ้งราชบุรีก็ เชิญชวนนะครับ ทุกคนนะครับ มาสนุกกันได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนนะครับ ในช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ให้บรรยากาศที่สดชื่นได้ยอดเยี่ยมมากๆ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามช่องเมโลดี้ไทบ้านอีสานลำเพลินสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สัญญาณมีไหมไม่มี เน็ต